หาดสำราญวิทยาคมจากจังหวัดตรังครับครูแดน
ครับโรงเรียนหาดสำราญวิทยาคมจากจังหวัดตรังหลวงปู่ทวดเหยียบใจนะครับขลุยนะครับก็เป่าได้พริ้วดีนะยิ่งถ้าตัวไวโอลินในช่วงโซโล่นะฮะในช่วงโซโล่นี่ ออกลีลาทางภาคใต้บ้างเล็กน้อยให้เราเห็นกลิ่นไอแล้วก็ช่วงโซโล่เข้าไวโอลินแล้วขลุ่ยเข้ามาระนาดนี่ถือว่าปรับเสียงเครื่องไทยได้ดีที่ชอบมากที่สุดในช่วงขึ้น intro นะฮะทั้งทีมเครื่องเป่านี่เครื่องหมายดีหนักเบานะฮะ จากเบาไปหาหนักจากหนักมาหาเบานี่ เป่าได้ดีแต่ในความรู้สึกผมว่าจะรู้สึกจะตั้งคีย์ต่ำไปนิดนึง เสียงนักร้องไม่ลอยนะฮะถ้าขยับขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งสักคีย์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่รวมๆแล้วถ้าเรื่องดนตรีแล้วเล่นได้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเล่นดนตรีได้ดีมากนะครับ
โอ้
มาถึงสันทรายวิทยาคมจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพลงกระท่อมทองกวาว ก็ ขอชมนะฮะก็ยังนำกลิ่นไอของทางพี่น้องทางภาคเหนือมาดนตรีก็พวก สล้อซอซึงอะไรพวกนี้นะครับผมชอบดนตรีทางนี้เข้าใจเอามาใส่นะเพลงลักษณะอย่างนี้ก็เลยทำให้มองถึงกระท่อมทองกวาวนี่ออกไปทางภาคเหนือเลยก็ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งสองโรงเรียนนะ
อ้าว
ลูกหลานจากเมืองใต้ นักร้องหนุ่มหน้าตาเข้มสมเป็นคนใต้จริงๆนะคุณเทียบบอกว่าโอ้โหหล่อพิเศษคนนี้ <laughs> ครับ อย่างที่อาจารย์แดนบอกฮะ หนูตั้ง ครูบาอาจารย์ตั้งเสียงต่ำไปนิดหนึ่งถ้าขึ้นอีกเสียงหนึ่งนะผมว่าลอยกว่านี้เยอะเสียงและจะคมกว่านี้และจะนิ่มเนิ่นกว่านี้
ไม่ถึงเสียงน้องเขายังไม่หมดสามารถ
ไม่หมดผมเชื่อว่าไม่หมดแต่เสียงยังสูงกว่านี้ได้คำหายเป็นบางคำนอกนั้นไม่มีแผลเลยสุดยอดจริงๆครับ
ได้
โอ
โอ้
คนเมืองเหนือนี่มีเสน่ห์ตรงพูดที่พูดนะ
ค่ะ
สำเนียงน่ารักจริงๆ
เนาะน่ารัก
ฟังสำเนียงแล้วอยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่
ค่ะ
ต้องขอชมเชยนะครับว่า เด็กคนนี้เวลาร้องเนี่ยครับร้องได้ชัดเจนมากช่องไฟการร้องดีมากๆแล้วก็ จังหวะนะครับผมพยายามเคาะจังหวะตาม ไม่มีคอมเลยครับตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็มี
โอ้
syncopation นิดหน่อย
โอ้
นะรักเขาเรียกรักจังหวะนี่ก็ว่าเสน่ห์ของการร้องคนที่ร้องเพลงเป็นร้องเป็นมันต้องร้องอย่างนี้นะครับสำหรับเด็กคนนี้ผมไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร no comment
อ้าว
อ้าว
หลวงพ่อทวดเหยียบใจหาดสำราญจังหวัดตรังนะครับมันเป็นการเหมือนเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีฮะระหว่างเด็กทางใต้กับเด็กทางเหนืออันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากขึ้นมาโดนเลยโดนใจมากๆว่า คิดได้ ลึกซึ้งอ่ะส่วนเรื่องลายเต้น วันนี้ก็ต้องชมอีกว่าดีกว่าวันนั้นนะฮะดีกว่ารอบแรกแต่ครูปรับนิดนึงเวลาขึ้นมือแล้วปรับอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ควรละให้มันนิ่มๆตอนนี้ต้องปรับเก็บตึ้งอย่างเงี้ยนี่ลายเดิมเดิมมากๆจนมันดูมันเป็นลายที่เก่าแล้วนะฮะแล้วปลายนิ้วอย่าพยายามหงิกงอพยายามเป็นแจ๊สประดามให้ปลายนิ้วเสมอให้ได้นะครับถ้าอย่างเงี้ยมันดูไกลๆแล้วเหมือนเป็นง่อยอ่ะเหมือนเป็นอะไรสักอย่างนะปรับลายตรงนี้นิดนึงนะฮะแล้วสิ่งหนึ่งที่ครูชอบก็คือเก็บคำคอมเมนต์ครูไปทำอ่ะนักร้องผู้ชายอ่ะดีไม่ใส่เสื้อเขียวแล้วเป็นน้ำเงินแล้ววันนี้เขาค่อนข้างมาว่าไฟหน้ากูมาเถอะกูจะให้กูเทียมงงเลยกูจะหล่อให้ได้วันนี้ก็โดนใจจริงหล่อจริงๆครับ
ค่ะ
มาถึงสันทรายวิทยากระท่อมทองกวาวนะครับครูชอบตอนเปิดรายการที่ใช้คำ เรียกคำเมืองนะฮะแล้วคำเมืองใครก็พูดโยนก็ได้แต่ครูชอบจังหวะที่เขาโยนตอบกันแต่ละคำแต่ละคำเนี่ย
คำเมือง
เหมือนอีน้องน้อยใจ
แล้วเขาพูดสัมผัสด้วยนะคะ
ครูว่ามันลงตัวหมดอะถ้าเต้นเอาแนวถนัดมาสู้เชียงใหม่เนี้ยประมาณเนี้ยฮะประมาณแบบว่าเขาเรียกว่านาฏศิลป์เหนือประยุกต์ส่วนเรื่องหนึ่งที่ครูชอบนางเอกวันนี้นะฮะ นางเอกคือถ้าถามหน้าตางั้นๆน่ะอันนี้แต่จริตจะก้านนะแม่เอ้ยพองามมากๆนะฮะค่อยๆค่อยๆถ้าท่านนี่ไม่บอกนี่นะจะเป็นบอกอุ้ย หม่อมจ้องหม่อมเจ้านะแต่วันนี้ใครทำดีครูก็บอกนะครับอันไหนที่บกพร่องเอาไปแก้ไขแต่ถามว่าวันนี้ครูชอบที่สุดคือชอบความที่เขาเอื้อกันนะเขาเอื้อกันชอบมากเรื่องเอื้ออาทรกันขอบคุณมากครับที่แรงน้ำใจไมตรีต่อกันนี่เลยฮะเด็กไทยหัวใจลูกทุ่งขอบคุณมากครับ
จอยกัน ข้อ
ครับผม
เยี่ยมเลย ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทั้ง3ท่านเลยนะคะ
และโรงเรียนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้าย ได้แก่ โรงเรียน สันทรายวิทยาคมจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ก็ ครับมันแบบว่าการแข่งขันกันมันต้องมีแพ้มีชนะอยู่แล้วครับผม
ใช่เลย
ครับถึงเราจะแพ้ก็เรายังเป็นเพื่อนกันได้เลยครับ ครับวันนี้ถึงบิ๊กทำไม่ทำเร็จกา ผมจะทำต่อ จะทำเพื่อพ่อครับ ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผ่านเข้ารอบสองนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับท่านผอ.มนัสสมุทรปานพรหมนะครับและก็ขอขอบคุณโรงเรียนเจริญผลวิทยานะครับ ที่ให้สถานที่พักและอาหารการกินที่สะดวกสบายนะครับข้าวในสุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้โรงเรียนหาดสำราญนะครับสู้ต่อไปครับ
กอดกันสักหน่อยนะมา
รักพี่เสียดายน้องค่ะต้องบอกว่าเก่งกันทั้งคู่เลยทีเดียวและเป็นนักร้องชายทั้งคู่ด้วยวันนี้ก็โอเคนะคะ
ครับผม
ได้ทางภาคเหนือมาแล้ววันนี้นะคะโรงเรียนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายนะคะนั่นคือโรงเรียนสันทรายวิทยาคมจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทจากน้ำผลไม้ดีโดดูโอและแปรงสีฟันซอลใหม่ค่ะ สำหรับโรงเรียนหาดสำราญวิทยาคมจากจังหวัดตรังนะคะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับรอบ4ทีมนะครับคู่แรกนี่เลยทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัย
สุโขทัย
มาเจอกับตัวแทนจากภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเทพมิตรศึกษาห้ามพลาดครับ
ทางที่ดีห้ามพลาดนะคะ1ใน2โรงเรียนนี้โรงเรียนไหนจะผ่านเข้าสู่รอบแชมป์ประจำฤดูฝนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมค่ะและวันนี้เราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ